ณ จักรวรรดิออไรออนอันไกลโพ้น ที่ซึ่งเทคโนโลยีล้ำสมัยผสานเข้ากับเวทมนต์โบราณ เจ้าหญิงอา เรือนผมสีเงินยวงดุจแสงจันทร์ ดวงตาสีฟ้าใสราวคริสตัล ยืนอยู่บนระเบียงหินอ่อนของปราสาท ทอดมองไปยังเมืองหลวงที่ส่องสว่าง ด้วยแสงยานยนต์และพลังงานบริสุทธิ์ ข้างกายของเธอคือเจ้าชายคีรอน ในตาสีม่วงเข้มดุจอัญมณี เส้นผมสีดำสนิทราวรัตติกาล ทั้งสองสวมชุดเกราะสีเงินยวง สลักลวดลายเรืองรองแห่งเวทมนต์ ดาบพลังงานในมือส่องประกายฟ้าขาวอันทรงพลัง ท่านแน่ใจหรือคีรอน เสียงของอายาเอ่ยอย่างหวานปนกังวล การเดินทางไปยังเขตเงาอาจอันตรายเกินไป ตราบใดที่เราอยู่ด้วยกันอายา ข้าไม่เกรงกลัวสิ่งใด เราจะเผชิญทุกอุปสรรคด้วยกัน ดาบแห่งออไรออนจะนำทางเรา คีรอนตอบพร้อมยกมือสัมผัสแก้มเธออย่างอ่อนโยน ดาบพลังงานทั้งสองเล่มเปล่งแสงเจิดจ้า ราวสัญลักษณ์แห่งความหวังและความรักที่มั่นคง เบื้องหลังเมืองล้ำยุคกลางภูมิประเทศขรุขระของดาวเคราะห์นอกระบบ แสงจากดวงจันทร์สามดวงสาดลงมา ยานอวกาศร่อนผ่านฟ้า สัญญาณของการผจญภัยที่กำลังจะเริ่มต้น ถ้าเช่นนั้น พวกเราไปกันเถอะเพื่อออไรออนและเพื่อรักของเรา อายายิ้มบางพร้อมกระชับดาบในมือ ยานรบ สตาร์ดัสทะยานพ้นชั้นบรรยากาศ มุ่งหน้าสู่เนบิวลาสีดำสนิท แหล่งซ่องสุมของจักรวรรดิเงามืด เซ็นเซอร์ตรวจพบความเคลื่อนไหวจำนวนมากในเขตเงา ยานศัตรูมีระบบอำพรางขั้นสูงต้องระวัง เสียงของไคนักบินหนุ่มดังขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ ถ้าพวกมันคิดรุกรานออไรออนต้องผ่านพวกเราไปก่อน คีรอนประกาศอย่างหนักแน่น ยานรบศัตรูโผล่ออกมาจากความมืด รูปร่างคล้ายแมงมุมยักษ์เคลื่อนที่เงียบงันน่าสะพรึงกลัว พวกมันมาแล้ว เตรียมเปิดโล่พลังงาน อายาเอ่ยอย่างเด็ดขาด การต่อสู้ดุเดือดปะทุขึ้น แสงเลเซอร์ตัดกับกระสุนพลังงาน ระเบิดสว่างวาบทั่วท้องฟ้า อายาใช้เวทมนต์เสริมเกราะและโจมตีจากระยะไกล คีรอนบัญชาการรบเฉียบขาด ดาบพลังงานของพวกเขาสังหารทุกศัตรูที่เข้ามาใกล้ นั่นคือยานบัญชาการ ถ้าทำลายได้ ศึกนี้จะจบลง อายาเตือน ไคนำยานเข้าใกล้ อายาเราจะบุกเข้าไปข้างใน คีรอนสั่งการ ด้วยกัน อายาตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง เจ้าหญิงและเจ้าชายแห่งออไรออน พร้อมดาบพลังงาน กำลังจะเผชิญหัวใจของกองทัพศัตรู ชะตากรรมของจักรวรรดิและอนาคตของความรัก แขวนอยู่บนเส้นด้าย